หน้าเวทีตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับ นวนคร วันเสาร์พร้อมครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อากาศปลอดโปร่งนะครับ ฝนลิ้นวังเขาแรงอุ๋งอิงบอสโจ จุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ พี่น้องกำลังลังเขาครับ พี่น้องกำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาชมงานครับ วันนี้ยิ่งใหญ่แน่นอน สวัสดีครับพี่เกียงครับ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้
เอาสบายดีเนาะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
พักผ่อนบ้างนะขับรถเยอะ พักผ่อนบ้างนะ
ผมนอนเยอะกว่า
<laughs> เห็นขับรถตลอดเลยอ่ะเออ
มันขับใกล้ๆเองไม่ได้ไกลแต่ว่าเรานอนดึกเฉยๆ
นะเราก็ได้พักผ่อนอยู่เนาะ อืม ดีละดูแลบอสโจดูแลบอสโจ
นอนดึกเฉยๆ ครับ กลัวอยู่กลัวบอกอยู่ว่า กลัวเหมือนลูกพี่นะ
เออ
พักผ่อน
ให้ต้องให้แกนอนแล้วช่วงนี้เห็นหมอลำแบบเดี๋ยวอุบัติเหตุเยอะเนาะอย่างล่าสุด
ใช่ใช่ใช่โอ้เป็นห่วง
ที่วงสาวน้อยอ่ะ
มันต้องมีแหละ
เออ
คือทุกวันนี้ศิลปินเอารถไปเองไงครับ
ต้องมีคนขับรถให้ถึงจะปลอดภัยครับ
ใช่ มันต้องเดี๋ยว
อย่าไปฝืน
อีกหน่อยเดี๋ยวก็เจอวงนั้นวงนี้เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าศิลปินชอบเอารถไปเองทุกวันนี้
ใช่ครับ เขาคงคิดว่าขับเองมันสะดวกแต่จริงๆมันเหนื่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สอดแจ้งเจอกันที่
ไปไหม
ไปไปเจอกัน
ครับ
<laughs> ครับผมครับ เดินเอาได้เลย
นี่ครับ FC มาแล้ว ทีมงานป๋าช่วยพาม่วนครับ
ครับเชิญนะครับถือบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในได้เลยนะครับ สักครู่นะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะแสดงแล้ว วันนี้นะครับผมเราวงใหญ่นะมาเต็มวงนะครับ ครับรับประกันความม่วนความมันนะฮะทีมงานป๋าช่วยพาม่วนและเจบีพาเพลินนะครับวันนี้นะครับ พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะเต็มวงนะครับวงใหญ่นะครับ บัตรเราราคา190 บาท190 บาท
พี่เกียงกินข้าวแล้วยัง
กินแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
เดี๋ยวนะครับฉันซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับ
โอ้คนเข้ามาหลายเลยครับพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำเรา พี่น้องอีสานบ้านเฮา งานแรกครับ อดใจโดนมากล่อมาโดนแล้ว
เรียบร้อยน้องโมกินแล้ว
พยายามเสียนนท์ เสียงให้เขาแน่นี่ไหม เสียงให้เขาแน่เพียง เสียงไว้เนี่ยมันงานเบียร์สั่ง เอาลงหลัง
แม่มีคนโทรมาแม่มีคนโทรมาเนี่ย
มีสปอนเซอร์สนับสนุน
ยังอ่ะ มีแต่ไฟสูงเลยเหรอ
อ๋อค่ะ
ฉุกพุ่งขนาด
มาเดียวโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาเดียว
ฮะ เชียงน้อยบ่
ไม่เก็บหลักฐานเลย
บัตรกับบ่ซื้อเขาได้แล้วนี่บินเขามาคือ
ไหน
ยุ่ง
แม่ แม่ขนม
ขนมอะไร โอ้ยยิ้มบอกมันไฟขาด
ดื้ออะไร
เพื่อน เพื่อน ทีมงานกำลังหัวหมุนแล้วครับตอนนี้ครับบอสโจคุ้มเองเลยครับ คุ้มเองเลยครับตอนนี้ ทีมงานแล้ว
อีกจังหน่อยเราจะทำการปล่อยช้างเตะฟุตบอลให้ดูนะ
ตอนนี้ปล่อยงูก่อนจ้า
ไปงูนี่งูใส่ที่หัวมึงอันนี้ว่าเป็นงู ทรงผมเขามันกำลังเป็นเทน นี่แหละ
แล้วเขาสะอายค่ะอาจารย์
เอาเรื่องเขาสะอายทีละ
แม่นจ้ะ
เอาขอทักทายพี่น้องสวัสดีสวีดันทุกคน
เอาขอเสียงคนที่ถึงเลขมือนะ
ฝันเอาฝันเอา
คันสิห้องคักบ่นี่
เอากับฝันเอา
ข้าเจ้าสิจ่ายบ่ล่ะ
สันดีได้สันดีได้พี่น้องฟ้องไป ทั้งหลายทั้งหน่อยผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่นอกอยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ทงอยู่ดงอยู่เขา
เอามาแต่ใส่อีกนี่
แมวนะ เอาฟังเพลงกันละ
ไอ้แหลม น้องข่อยเสียงดีไปแต่ไหน น้องข่อยเสียงดีไปแต่ไหน นี่
โอ้ย เกิบชีพเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากฮู้จักกัน อายเอ๋ยหัวใจน้องวัน
เศร้าเนี่ย
หูโตฟังฉันว่าพอ เว้ากะเว้าเนาะอายคนผู้รอไผเห็น กะมา ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงวัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันพอยอ บ่เป็นตายคือต่อ บ่อยากพา อายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนบกาเป็นหอ หักกันให้บ้านกับอกบ่คือตนผู้ว่าน้องบ่สน ผู้สาวงามงามแก้มเปียกวิวีมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคนเหมาะสมขนมผู้นี้เลือกเอาสาย น้องก็จังเห็นบอกคงสิเป็นแฟนอายได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วสิเป็นผู้สาวเอาหน้าเอาให้บ่ได้ติดต่อกลับไปบ่ให้ได้ แต่พักกระเดาคง